ที่ดินสวยทำเลดีผ่อนได้ สี่สิบ เดือนไม่มีดอกเบี้ยนะคะ วันนี้ทุกท่านพบกับรุ่งฟ้าค้าที่ดินนะคะ สวัสดีอีกครั้งค่ะ ที่ดินแปลงผ่อนของเรานะคะ ว่างอยู่ สองร้อย ตารางวานะจ๊ะ ด้านหน้าสองล็อกมีลูกค้าจองเรียบร้อยแล้วนะคะ บริเวณที่ดินเป็นอย่างนี้เลยจ้ะ อันนี้ที่ดินจริงนะคะ ที่ดินจริงสวยมากเลยลูกค้าจ๋าร้อยตารางวา ห้าแสนแปดหมื่น บาทนะคะ ที่ดินแปลงนี้เข้าจากถนนหลักรังสิตนครนายกแค่เพียง สี่ กิโลเมตรนะคะ เข้าซอยประมาณ หกร้อย เมตรนะคะ มีเพื่อนบ้านนะ น้ำไฟพร้อมนะคะ ลูกค้าจ๋า แบ่งจ่ายได้ สี่สิบ เดือนนะคะ ไม่มีดอกเบี้ยนะ วางดาวงวดแรกเข้าอยู่เข้าใช้พื้นที่ได้เลยนะคะ พิกัดอยู่คลองเก้านะคะ คลองเก้าหนองเสือปทุมธานีนะคะ หนึ่งร้อย ตารางวา ห้าแสนแปดหมื่น บาทนะคะ ว่างอยู่ สองร้อย ตารางวานะคะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาท ที่ดินสวยนะคะ แบ่งจ่ายได้ สี่สิบ เดือนไม่มีดอกเบี้ย อันนี้บรรยากาศจริงนะคะ ช่วงหน้าฝนนะคะ บรรยากาศจริง ที่ดินจริงสวยมาก มีเพื่อนบ้านตลอดนะคะ สนใจติดต่อหาฟ้านะคะ เบอร์ฟ้า ศูนย์ แปด สอง สอง ห้า เจ็ด สาม เก้า ห้า เจ็ด ค่ะ ไอ ดี ไลน์ฟ้านะคะ ศูนย์ แปด สอง เก้า สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ